ขึ้นขึ้น อ้าวไม่ธรรมดาเหลาพี่น้อง แปดตันนะครับ โอ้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  ยกบ้านน็อคดาวน์พี่น้อง ใครสนใจติดต่อรถเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างคอมเมนต์เลยนะครับ ปิ้วแวงปิ้วแวงพี่น้องเอ้ย ไม่ธรรมดาเหลา บ้านนี้น้ำหนักประมาณห้าตันนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณห้าตันพี่น้อง อ้าวขึ้นแล้วครับผม มาลุ้นกันพี่น้อง บ้านหลังนี้น้ำหนักประมาณห้าตันนะครับผม บ้านน็อคดาวน์ ยาวแปดเมตรนะครับกว้างสามเมตร ใครสนใจติดต่อรถเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างให้นะครับผม ไปแล้วครับพี่น้องไปแล้ว อ้าวเบรกขึ้นมาแล้วครับพี่น้อง เบรกขึ้นมาแล้วครับ ยาวแปดเมตรนะครับ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาพี่น้อง สุดยอดไปเลยครับผม เบรดมาแล้วครับเบรดมาแล้ว นิ่มครับผมแบบนิ่มพี่น้อง ไม่ธรรมดาเหลาครับผม อ่าแบบยาวพี่น้อง ยูเทิร์นยูเทิร์นเดี๋ยวแค่นี้ก่อน เออสุดยอดครับพี่น้อง ติดติดแอร์บ่ อ่าลงเลยลงเลย โอ้มีขาหลังพี่น้องเขาพ่อเด็กนี่
อ๋อมันมันมันเอียงมันเอียง
อันนี้มีขาหลังนะครับผมมันเลย ไม่โยกเยกนะครับ นี่พี่น้อง มีขาหลังพร้อมครับ เรียบร้อยพี่น้อง
เนี่ยต้องออกรุ่นนี้
<laughs>
ฮะ ได้ได้ได้
รุ่นนี้จบเลยเนาะ
เออรุ่นนี้จบเลย
จบเลย
เนี่ยลูกพี่ก็จะเอาตัวนี้ละมั้ง
อืม
เอาเอาตัวไหนเอาตัวนี้เหรอ ตัดแบบนี้เลยใช่ไหม
เรียบร้อยพี่น้องไม่ธรรมดาแล้วครับผมเดี๋ยวถ้าใครสนใจนะครับ สนใจรถ เฮียบนะครับผมรถเคน เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผม ติดต่อได้ครับผม เขตชลบุรีระยองนะครับ จะแล่นทั่วประเทศแล้วพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับไม่ธรรมดาแล้วครับผม